一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
เออ คารวะซือเย่ อืม
ยังไม่รีบไปเข้าแถวอีก
อ๋อ ฮะ อืม
ซางฉี มาคารวะฝากตัว
อืม ศิษย์มาเรียนวิชาขอคารวะเยี่ยนซือเย่
ซางฉี เจ้ารู้หรือไม่ว่า หญิงมอบถุงผ้าให้ชายหมายความว่ายังไง
ข้ารู้ หมายความว่าชอบ แต่ศิษย์ไม่ได้หมายความอย่างนั้น
เจ้าหมายความว่ายังไง
เป็นความรู้สึกที่ศิษย์มีต่ออาจารย์ แสดงน้ำใจนะ เยี่ยนซือเย่นี่เป็นของคารวะอาจารย์ ท่านคงไม่ปฏิเสธหรอกนะ
วาย มีของที่ระลึกส่วนตัวด้วย อุ๊ยนั่นถูกกระชาก
เฮ้ยอะไรเหรอ
เออ สะใจแม่สีตาง
ฮะ
สมน้ำหน้าไปสือ บันทึกเอาไว้ทีของคารวะที่รับจากซางฉีในวันนี้
อ๋อ
คือผ้าห่อพู่กัน ก็แค่ลูกไม้ตื้นๆ
อืม ฮะฮะซือเย่ รับสิรับสิเออฮะ ให้แล้วอ่ะ เอา ฮะ อืมมาแล้ว ซือเย่ เฮ้ ฮะ เอาสิ ฮะฮะฮะ เออเดี๋ยว อืมซือเย่ ถึงงานปากจะเป็นงานแบบหยาบๆแต่ท่านโปรดรับไว้ด้วยเถอะ
จะพอได้หรือยัง คนอื่นเขามอบถุงหอมด้วยความรักแต่เจ้ามอบถุงหอมเหมือนกับจะฆ่าให้ตาย
ฮะ
เจ้านี่มันอำมหิตนักข้าเกือบจะโดนเจ้าฆ่าด้วยลูกธนูข้าเกือบจะโมโหตายก็เพราะเจ้า
เฮ้ ข้าแค่กลัวว่าถ้าไม่มีอะไรท้าทายท่านคงไม่สนใจข้า
เจ้าดูถูกตัวเองเกินไป
เอ้ย ซือเย่ เห็นแก่เรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตรับถุงหอมจากข้าเถอะนะ
กับเจ้ามีเรื่องอดีตอะไรกัน
อืม
วางถุงหอมลงซะข้าจะพาเจ้าไปห้องเรียน
ฮะ
ห้องเทียน
สำนักศึกษาจัดลูกศิษย์ตามความรู้จักมากไปหาน้อยเข้าสู่ห้องเทียนที่เสวียนหวงตามลำดับศิษย์ต้องเคารพอาจารย์กับผู้อาวุโสและรักเพื่อนร่วมสำนักไม่ทำตัว